เออ นึกมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าช้างเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาเทพไทยคือวาทุกพระองค์ นึกมนต์นึกมนต์นึกมนต์ด่วนว่าค่ะคือด่วนไปใช้เป้าไปใช้ให้ถาม ขณะนี้เวลาเท่าไหร่เอ่ย
จักโมงแล้ว
4 โมงครับปู่
คือโมงนะ
4 โมงตรง
เหรอ
4 โมงตรงครับ
คือโมง
ครับผม
คือโมงหมายความว่ายังไง
10 โมงเช้าปู่
10 โมงเช้าครับปู่
คือนาฬิกา
แม่นอยู่ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ครับ
<laughs>
ก็คือยังไง
<laughs>
วันนี้วันที่19ใช่ไหม
ครับปู่
มือหนึ่งวันที่19เหลือจากมือประเทศเอกเรื่องจะออกนะ
ดีอีก
บ่เยอะยืดหรอก
11 มื้อบ่ปู่
หาว่าเยอะยืดยังไง
เหลืออีกเหลืออีก
เหลือกี่วันเพราะว่าอย่างนั้น วันนี้วันที่19ใช่ไหม จังว่าจะขึ้นเดือนคือพอขึ้นเดือนก็เหมือนขึ้นใจ มือถึงพระรุ่งพระร่างเฮือนข้างบ้านทองก็คือเขายึดระดับพ่อจะมันทุกข์มันยาก กรรมของเว้นเว้นของกรรมขั้นบ่คือก็อยากได้น้ำเพิ่นคือบ้านท่าหาบ้านดื้อกับว่าเพิ่นนั่นแหละ ขั้นผู้ขาไปโดดใช้น้ำไว้กับเหมือนน้ำนั่น มีเฮือนขายเฮือนมีข้างขายข้าง มีบ้านละขายช่องไปทั้งขั้นละเนาะ
<laughs>
อ้าวบาปกรรมบาปกรรมพระบาได้ เพราะฉะนั้นลูกหลานทุกผู้ทุกคน ทำมาหากินแต่ทำมาหากินอยู่กับพ่อแต่บ่ห่างบ่มีจ้าเถื่อ หาตั้งแต่น้อยๆจนเฒ่าเมื่อจะถึงตายถึงก็คืออีพอ เงื่อนทางบ้านช่องก็คือเยอะเด้อคู่มือนี่อีพอจะไปหาทางว่าค่ะ คือจังไรมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะ ขอพรจากองค์ปู่ตาปู่ชื่อพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้ม พร้อมกับมาคู่ชื่อเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานได้ขึ้นได้ครับ ขั้นผู้ขามือบุญด้าบารมือขอโปรดประทานโชคลาภให้เด้อผู้รักคนกับว่าจังสันเด้อเราอึ้งรักของก้อย
ค่ะปู่
ปานได้คือโพคือพายพอกับโพพายทุกมือนั่นนะ เพียงแต่ว่าลูกหลานจะเอาได้ไหม สำหรับวันที่1และวันที่16ใช่ไหม มือวันเชียงโชคไงเนาะ
ครับปู่ ครับ
ผู้ใดก็อยากได้มาปลดเปลื้องหนึ่งคืนผู้ใดก็อยากมาแก้ปัญหาให้กับตัวเอง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคนจะรวยพร้อมกันเป็นไปไม่ได้นะยืมนะ
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างบางเทื่อบางชื่อบุญชิ้นทานเข้ามาบ่ทันฮอด เพิ่นเอาแตกบึ้งบึ้งกับของบ่ได้เขาได้รอยได้ช่างกับของได้สลึงได้เปลืองไปกันค่ะ เพราะฉะนั้นลูกหลานนี่แหละการทำบุญบ่เกินกัน คนบารมีก็แตกต่างกัน บารมีคืออะไร บารมีก็คือ คนที่คือขังมือจิตใจเป็นศีลเป็นธรรม รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี บารมีก็เลยเกิดใช่ไหมลูกใช่ไหมเพราะฉะนั้นลูกหลานนี่แหละจำคำพอไว้แล้วลูกเด้อพ่อแม่บ่อยากให้ลูกให้เต้าโตหมอนรกหมกใหม่พ่อแม่อยากชุบอยากหลังลูกหลานให้ขึ้นจากเมืองนรก แต่ทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะใจเขามีมารมาครอบงำมารตัวนั้นก็คืออะไร มารตัวนั้นก็คือจิตคือใจของเรานั่นเอง ในเมื่อเอาชนะใจตัวเองไม่ได้ เอาชนะมารไม่ได้ ก็ต้องแพ้พ่าย ก็ต้องเดินตามสายมาร มารพาเดินทิศทางก็ต้องไปตามเขา เพราะว่าจิตใจเฮานั้น มันบ่เที่ยง มันบ่ตรง มันเอ็นเอื้อง มันอ่อนไหวบ่ฝึกจิตบ่ฝึกใจมันกับบ่ได้เป็นหยังต้องฝืน คือพอบอกเป็นหยังเฮาต้องฝืน ฝืนเอาชนะให้ได้มึงจะดึงกูไปหรือกูบ่ไปมึงจะดึงกูไปนรกใช่ไหมกูไม่ไปมองได้เห็นแสงสว่างมองได้มือตัวอย่างคือดีเฮาเฮ็ดไปแล้วลูกเด้อเอาตัวอย่างคือดีไปปฏิบัติเพื่อภพภูมิภายหน้าของเฮานำเพื่อปัจจุบันชาติทุกมือนี่สิได้มือรู้มือกินบ่ได้เดือดเนื้อร้อนใจผู้ลางคนก็เป็นทุกข์มกทุกข์ใจนอนเป็นนอนกรรมกรรมคือหยังกรรมเก่ากับมือกรรมใหม่กับมือสะสมกรรมบ่มันสะสมบุญกับมือผู้บางคนนี่ล่ะลูกมันก็เลยบ่เกิดงั้นทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลานก็เลยผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีกบางคนไม่ได้ผิดพลาดเพราะตัวเองแต่ว่าลูกเต้าลูกพ่อแม่เฮ็ดนำลูกหลานลูกดื้อรักแต่ว่าพ่อแม่สอนลูกดื้อแต่เป็นงั้นทำไมไม่เอาความพ่อแม่เอาแต่ความหมู่ว่าเอาแต่หมู่เป็นไงถึงได้บ่รักบ่ดื้อเขาดึงไปเมืองนรก ถึงสิดีพ่อแม่บอกให้คือเป็นสร้อยแหวนเงินทองมือเฮือนชานบ้านรถ ก็เอาไปจำนอกจำนำเอาไปขายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่เหลือห้อยตีนห้อยมือพ่อแม่ไว้ นั่นล่ะลูกหลานเป็นจังค่ะ ถึงดีๆบ่เอาเป็นตัวอย่าง เอาแต่ตัวอย่างถึงบ่ดี ข้ามูข้าพวกดึงไปมวนไปหน้าเนาะ ไปทุกหรือภาพไปขายไปจำกูภาพไปลงทุนในสิ่งบ่ถูกต้อง มันก็ต้องเป็นกรรมตรงรับกรรมต่อไปสำหรับคนไหนทำคนนั้นได้ใช่ไหม ถึงมาโทษดินฟ้าอากาศบ่ช่วยบ่ได้ เพราะว่าเป็นกรรมของเขาไงกรรมที่เขาสร้างมาก่อขึ้นมาเนาะลูกเนาะ เอารับขันฟังเทศแล้วบาท รับขันแล้วก็ขอเรียกแล้วพอคือเก่านั่นน่ะเนาะ ขั้นบ่บอกกับบ่ได้ ขั้นบ่บอกกับหนังงอหนังนั่งลูกหลานก็ได้ขั้นบอกว่าถือกับปื้อกับปาก นางเตะถวยเตะข้ามเตะหัวเตะห้าวไปเนาะ ข้างบ่เตะถือน้ำบักจับเลยก็ยังว่า ให้มันได้ เอารถโรงพยาบาล1669มาเอาด่วน1669มาเอาด่วนผัดถือว่าได้บักเขือ ได้ไปหาเตะหะเตะห้างเด้อ บ่ถือรอบเช้ารอบแรมกับมือร้าย หมอเยี่ยม
ครับปู่
มันมีหลายรอบคือคนน่ะกินข้าวหลายคาบ กินข้าวเช้าแล้วก็ยังคาบเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็ยังคาบแลง บ่อยากเว้า รำเอามันจะมวนแม่นบ่อีนังกองกอย
ค่ะปู่
โอ้หน่อยอีพ่อเอ้ยจักมาร่ำดีดอก
อืม
อ่านชื่อให้หน่อยพ่ออ่านชื่อคนถูกรางวัลที่สองให้หน่อย แล้วก็มีรางวัลที่หนึ่งตามมาสำหรับงวดนี้เอารางวัลที่สองไปก่อนนางคำตันคุกสิตาใช่ไหม
ค่ะปู่
พร้อมครอบครัวคนโชคดีกับขอถวายปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างน้ำแม่ครู่เด้อน้ำปูคือปะขาวปูตาผัดวานะ ผู้ขาได้รางวัลที่สองพอได้ปกเรื่องนี้ถึงแต่ว่ากับบ่ปกเมื่อกับบ่ได้หลวงได้ร้ายเนาะ บ่คือรางวัลที่หนึ่งมันว่าลูกคันรางวัลที่หนึ่งปลดเลยมันว่าปลดเลยว่ะ แล้วก็ให้ตึ๊บแล้วก็ให้ตับ พวกนั่งหรอกนั่งร่ำน้ำเนาะ คนในทีมงานพอนะ งวดนี้รางวัลที่สองงวดหน้าอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งงวดนี้อยู่ถ่ายมืองามว่าการว่าบอกถ่ายก้อนก็ได้ดอกพ่อได้ไปยึดไปจับว่าการ วันที่1 ธันวา 2565คล้ายรางวัลที่หนึ่งรู้จักไหมว่ามือตัวนั้น
ตัวใดล่ะปู่
บ่มือไผหือกะ
บ่มีแล้ว
รางวัลเลขท้าย เอาท้ายบ่ลืม
ครับปู่
เอาท้ายของตัวถ้าเป็น
เอาท้ายสองตัวก็ได้ครับ
รางวัลที่หนึ่งก็เป่าเอาเถอะคนมือบุญว่าท่านมาห่อเนาะ
ครับ ครับปู่
เอาเลขท้ายของตัวกับพ่ออารมณ์อร่วยให้ลูกให้ร้านได้เนาะใช้วันที่หนึ่งจำไว้ให้ดีเด้อ
ครับปู่
เพราะว่าจะจัดงานวันที่9 ธันวาเฉลิมฉลององค์ปู่คือพระขาวขึ้นหอขึ้นห้องเฮ็ดบุญบ้านบุญเฮือน พ่อก็เลยว่าขั้นเฮ็ดบุญผ่านบุญเฮือนก็ต้องได้โชคได้ลาภได้โชคได้มา เป็นคือมงคลบ้านของอีนางราบบ้านเลขที่5 เกิดทุนบ้านเลขที่5 เกิดทุนมันกับมือแค่นั้นเด้อเด้อ
ครับปู่
ว่าได้ไปงานบ้านผู้อื่นได้งานบ้านมาคู่ได้
ครับปู่
หอปู่คือพระเขาเลขที่998ยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่หายไปไหน บ้านเลขที่ แม่ครู5 เกิดทุนหอปู่คือพระเขาเลขที่998เลขที่998งวดนี้เข้าบนเข้าล่าง คือว่าจะขันเรื่อง
อืม
มันเป็นจังขันเด้อเด้อ
ครับปู่
อาผู้ใดอยากมือบุญมาห่วงทางอธิษฐานจิตเอาเด้อเด้ออธิษฐานมาทางจิตเดี๋ยวพ่อจะนั่งพิจารณานั่งข้างในดูว่าใครจะเป็นคนโชคดีว่าจะมีเจ้าภาพจัดงานวันที่9ไหมตึ้งตองตึ้งตองฟู
อืม
ทู ฟู บ่เหมือนวันจันทร์เนาะวันพุธว่าขันเรื่อง
ครับปู่
พุธพฤหัสว่าขันพูดแต่กับพฤหัสเนาะ
ครับปู่
แล้วกะ ได้กูได้พอได้กูได้นั่งข้างหน้าเบิ่งเดี๋ยววันที่หนึ่งเนาะลูกเนาะ
ครับ
วันที่1 ธันวาเป็นมือขันวันดื้อ เป็นเดือนที่องค์ปู่คือพระขาวลงมาจุติคือบ้านเลขที่5 เกิดชุน5 เกิดชุนไม่ใช่5 เกิดสองเหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะหรือยังไม่เปลี่ยนแปลง
ครับปู่
ยังอยู่ที่เก่ายังอยู่จุดเดิมบ้านเลขที่แม่ครูก็ไม่ได้สูญหายไปไหน พากันจำได้ว่า
จำได้จ้ะปู่
จำได้ครับปู่
จำได้ว่า จำได้กับพากันคือกันข้างเอาบุญอยากได้เด้อเด้อ
จ้าปู่
อยากได้บุญให้ทางเอาอยากถือเลขก็ให้คือเอา อย่าโทษกันลูกอย่าโทษร่มโทษแรง อย่าโทษป่าโทษยิ้ม บางเทื่อบางชื่อดวงเฮามาบ่ท่านหอดท่านถึง แม้แต่ขั้นคนบ่หูหนวกก็จงจะได้เงินเนาะ อันพ่อเว้านั่นเว้าว่าจังได ได้เงินอยู่ดอกพ่อมันเอาบ่ได้นั่นก็คือเขายอมรับมันบ่
ครับปู่
เอาไม่ได้ซื้อไม่ได้ก็มือ นี่ล่ะสิ่งใดว่ามันของเจ้าของเอามือไปใกล้มันก็ฮ้อนก็ไม้รู้จักไหมก็เหมือนเลขเหมือนเบอร์นั่นแหละลูก อันไหนถ้าไม่ใช่ของเราถ้าไม่ถึงเวลายื้อยังไงก็ไม่ถึงเข้าใจไหม
ครับปู่
มันเป็นคือการกินการทานของเฮานั่นแหละอ้าวขอให้อีนั่งเข้าใจมือโฉกมือราบมือโฉกมือมัดอายุวันนะสุขะพละเฮงๆแล้วก็รวยๆตลอดไปนะลูกนะ อ้าวได้รางวัลที่สองวันหน้าได้รางวัลที่สามบาท พอคือพอเลี้ยงไปวันที่หนึ่งค่ะ อันนี้ FC ผ่านทางช่องยิ้มแล้วรวยมา
ครับปู่
ด้วยใจอันเป็นกุศลนะพอเด้อผู้ใดถือว่าแล้วแต่จะว่าหันมาคู่ได้ขั้นมาคู่บ่มือผู้ขากับบ่ได้เฮือดดอกว่าค่ะผู้ละคนโตแย่ไรเรื่อง
ครับปู่
มันมือปลายข้างเนาะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนก็เครียดแทนมาคู่ได้ ว่าค่ะ มันผู้ได้มากกล่าวว่ากล่าวว่า ว่าบ่เฮ็ดบ่สร้างว่าบ่กินบ่ทานมาเบิ่งเอาเนาะลูกเนาะ อันนั้นก็แล้วแต่เขาเนาะลูกเนาะแล้วแต่ใจไผมันคิดดีก็ได้ดีคิดไม่ดีก็ได้ไม่ดีแค่นั้น ลูกหลานคือห่วมเฮ็ดห่วมสร้างพอก็ถึงได้คือได้เสียงเหมือนกันแล้วลูกเด้อขอให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขะพละเฮงๆแล้วก็รวยๆตลอดไปนะลูกนะ อ้าวเหลือใคร อันนี้ วัชรีพันนกเต้เอามือหอนนกเต้หรือว่า
แต่จ้ะปู่
เต้หรือแต่เลย
แต่จ้ะปู่
ถ้าเขียนให้มันถือได้
เขียนเตะเนาะ
เขียนว่าเต้ผู้ใดคืออ่านว่าเต้แล้วว่าใช้
สระแอป่ะ
จ้าปู่
สระเอ ใช้แต่สระเอ เรื่อง
ครับปู่
มันขาดตัวหนึ่งปู่
ขาดตรงนึงมันก็บ่ได้เรื่องนั้นแตงโม ข้าคือเขียนว่าหมูน่ะบ่ใช้สระอูมันบ่เป็นหมูแล้วมันเป็นหง ถ้าใช้สระอูเป็นหมูนะ ขั้นตัดสระอูออกหอ โม
สระอาติปู
อ่านว่าไง
ผมปู
หอมข้าใช้สระอู
หมูตัว
นั่นน่ะเห็นว่ามันขาดตัวเดียวบ่ได้ดอกเด้ แม่งบ่ล่ะ
ครับปู่
เฝ้าจ้ะปู่
มาเปิดกระขันได้อีนางแตงโม
ญาติบ่ทันปู่
คันอีนางแตงโมน่ะคันบ่ใช้สระเอทั้งหน้าเขาคืออ่านว่าจังไหน
ตรงโม่
เตโม
ตรงโมนั่นเห็นบ่ว่าเอิ้นแตงโมนะ
แตงโม
เพราะฉะนั้นเขียนให้มันครบแล้วมาเป็นมือสระเอเขาว่าตัวเนื้อ
ตรงโม
นามสกุลพันนกเตว่าค่ะ ที่แท้พันนกแต่ สระเอก็ประหยัด สระเอนะมันมีสองตัวมันคือเลขหกสองตัวเข้าใจบ่
ค่ะ
อืม
ตัดเลขหกออกมันก็เป็นเตมันก็ว่าเป็นแต่
ค่ะปู่
คือพ่อก็จะมาเบิ่งคักเนาะ คันบ่เบิ่งคักลูกหลานถือได้คือหกหก คักแน่เนาะ เว้าดีเนาะอีพอว่าคำ แต่เขียนคือกับเขียนว่าถือมาเปิดจังทางน่ะเบิ่งจะไฟใหม่หมองนั่นเนาะ
อืม
เนาะ ขอให้อีนางวัชรีใช่ไหม
ค่ะ
เอออ้าวให้ มือโขกมือราบมือโขกมือหมานถ้าลูกเด้อถามว่าดวงคนไม่ดีเนาะ ดวงไม่ค่อยดีนะลูกนะ ไปแก้กรรมไปแล้วเด้อ ไปแก้กรรมอ่ะ คุณละไปทั้งวัดทั้งว่าคุณละไปเพิ่งเดานำหมอกนำม่วงให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมาน ขอพ่อจากองค์ปู่คือพระข้าวให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเหงาเหงานะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยๆของใคร อีนางก้านเพชรก้านตองมาอีกแล้วสะสมทางบุญกับอีพ่อวันละ300 300เดือนละ9,000อีพ่อมีเงินเดือนกินใช่ไหมเนี่ยวะค่ะ มันเงินเดือนพอนะเงินเดือนของอีนางก้านเพชรนะเขาสะสมทางบุญไว้เลยเนี่ยเขาสั่งได้เลย เออว่ามันเงินเดือนปู่ตานะเข้าใจว่าอีนางแตงโม
จ้าปู่
มา อีนางการคือพระสงฆ์ทางบุญวันละ3,000ใช่ไหมหรือ300วันละ300ก็คือเดือนละ9,000ใช่ไหมบักเสียเอง
ครับปู่
อ่านออกไหมในหนังสือน่ะ เพราะฉะนั้นเขาสะสมทางบุญก็เป็นบุญของเขาไม่ใช่บุญของบักเสียเอง
ครับปู่
เออเขาเป็นคนถวายเขาเป็นคนฆ่า พร้อมกับนางสะถือทอง
สบาย
ปากบวยท่านว่ะเอออ่ะ ขอให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพละหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญลูกนะ พออวยพรให้เราเด้อพอรับให้แล้วอาบานนี้ของผู้ใด
แตงโมจ้าปู่
ของอีนางแตงโมสะสมทางบุญไปเรื่อยๆเด้อพอเด้อขอให้ผู้ข้าห่างมือดื้อได้ขอให้ผู้ข้า สบายมกสบายใจ ถามว่าอีนางแตงโมมือคือมือโชคบ่มือเป็นหยังคือบ่มือพอคือให้อยู่นั่นไหม เอออีนางแตงโมคันอยากได้ค่าน้ำหมูกน้ำมันพอคือให้เด้อ
จ้าปู่
สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้อีนางแตงโม
จ้า
ให้ไปยึดไปจับ18 19แล้วเด้อ18 19กับพ่อน่ะอีนางแตงโมสำหรับมือนี้นะ
จ้า
ขั้นยึด18ไม่มีพลาดขั้นยึด19ได้เงินเนาะ
ค่ะ
เอออาโชคมารำรวย แล้วเขาใคร เอฟซีผ่านทางช่องแตงโม พารวย อือพอ มาทางช่องแตงโมนางมะลิใช่ไหม
จ้า
90 ก็มี นายวุฒิพัฒน์ สอนชัย 200 ก็มี นางนงรัก ก็มีเนาะ นามสกุลคือถือว่าไม่ชิดรอหรอก ชิดชอคือนามสกุล
จ้าปู่
นางสาวทศพรใช่ไหม
จ้า
ถือทา อีหยังอีก ถือทาบ้านบ่ ถือทาทะมือบ่ ถือทาบ้าน โอ้ย เขียนหนังสือกระดาษ เพิ่มคือเพิ่มคือ ผู้อ่านมันปวดหัว มันปวดหมองนะ มันปวดหมองนะ เพราะต้องมาสะกดอีกนะ ไม่ใช่ธรรมดา แต่ดูหวยก็สะกดยากแล้ว ยังมายากหนังสือภาษาไทยอีก วันละคำอีก โอ้ ทั้งเต้ทั้งแต้ ไปจากนั้นเนาะ อ้าว ขอให้เอฟซีมีโชคมีลาภ มีโชคมีมัน ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยเด้อลูกเด้อ อ่านบ่ถืกก็ได้คือเก่านั่นล่ะ บุญก็ได้ จานลูกคือบาทคนอ่านเก่งคือหยัง ตัวกับว่าได้เมื่อไปทางไหน
จ้าปู่
ทางนี้บ่ว่า เอฟซีผ่านทางช่องบักเขืออือถอดแหวนจำ โอ๊ย ถอดแหวนคือ ไอ้พอฮักขายหน้าขายตา เขาใจบ่ทันเหมือนว่า